สวัสดีค่ะ แม่น้อยค่ะ แม่น้อยได้ดอกผักกินได้มาค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกผักกินได้มา ญาติเก็บส่งมาให้ ส่งทางไปรษณีย์มาให้นะคะ ดอกผักบีกั้ง อยู่ทางเหนือนั่นแหละค่ะ อยู่เพชรบูรณ์ นี่จ้ะ ญาติฝากมาให้ เดี๋ยวแม่น้อยจะเลือกให้ดูนะคะ เทให้ดูชัดๆ ค่ะ ลักษณะแบบไหน ดอกผักกินได้ ดอกไม้กินได้อะค่ะ นี่จ้ะ ก็หลายวันแล้วล่ะ จ้ะ ก็ไม่เสียง่ายหรอกค่ะ เนี่ย ญาติส่งมาให้ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูนะคะ พาไปดูว่าตอนเขาเก็บ ลักษณะเขาเก็บยังไง เขาเป็นกอยังไง เป็นต้นยังไง ตามไปดูนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
อุ้ย งามจัง ก็ยังพอมีให้เก็บด้วยเด้อ โอ้ มันจะหักนะ ว้าว ว้าว ดอกเยอะอะ กอนี้ดอกเยอะมากเลย ว้า ว้า โอ้ งามเด้อ งามงาม เจอสัก 10 กอแล้วพอ จะพามาเที่ยวดีกั้ง งามงามจ้า อุ้ย ดกมากเลย กั้งสวยๆ งามๆ งานเข้าแบตเตอรี่เบิด งานเข้า งานเข้า แบตเตอรี่หมดจ้า ทั้งดอกตูมทั้งดอกบาน ไม่ได้มาหลายวันบานหมดเลย แต่ก็ยังได้กิน ไม่ได้มาดูนานก็บานหมดเลย นี่ไง แต่ก็กินได้นะ มันบานเนี่ย บานหมดเลย งามๆ
บานจะเอาไปทำไม
เป็นจั่งใดเนาะจ้า ไปรับชมกันมาแล้วเนาะจ้า ตอนที่เก็บนะคะ ตอนที่เก็บ ตอนที่ลักษณะกอมันนะคะ ก็เฮ็ดกินได้แล้วติ เฮ็ดแกงคั่วแกงอ่อมนะคะ แล้วก็ลวกกิน แล้วส่วนมากก็แม่น้อยก็มักกินดิบอะค่ะ กินสดๆ กินกับส้มตำ กินกับแจ่วนะคะ กินดี มันหวานขมๆ หวานขมๆ น้อยๆ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าแม่น้อยสิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดกับข้าว สิคั่วใส่แกงอ่อมแกงหยัง ก็แม่น้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า ที่เขาขายกันอยู่ในตลาด เขาก็ขายสามดอกเนี่ยค่ะ สามดอก 10 บาท ก็ราคาเพิ่นก็ มันออกปีละเทื่อนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ ผักชนิดนี้ ออกปีละเทื่อ ออกยามนี้แหละค่ะ เดือนพฤศจิกา นี่จ้ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำแม่น้อยเด้อจ้า อันนี้แม่น้อยมีผัดหอยลาย ลูกสาวซื้อมาไว้ให้แล้ว เขาก็ไปเฮ็ดงานละ ข้าวเจ้า อันนี้ผัด อันนี้ผัก ดอกผักบีกั้งค่ะ ผักบีกั้ง ดอกไม้กินได้นะจ้ะ นี่จ้ะ แม่ดองเก็บมาให้ เก็บฝากส่งไปรษณีย์มาให้ ดอกไม้กินได้ค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยสิตัดคลิปที่แม่ดอง ตอนที่แม่ดองเก็บนะจ๊ะ ตัดต่อให้เบิ่งว่าลักษณะกอเพิ่นเป็นแบบใด กอดอกไม้นะจ๊ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำแม่น้อยเด้อ ลวกผักบีกั้ง ลวกยอดผักแม้วจ้ะ ซูชิปลาดุกจ้ะ ซูชิปลาดุก อาหารถุงจ้า แม่น้อยกินอาหารถุงค่ะ น้อยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า